สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับน้องแนน น้องนิวตันนะคะ วันนี้ก็อยู่กันครบพ่อแม่ลูกนะคะ วันนี้นะคะน้องแนนมีเรื่องที่แบบสำคัญมากๆนะคะ ที่จะมาพูดเพราะว่า ตั้งแต่น้องแนนทำช่องมานะคะ ก็ประมาณสามปีสี่ปีแล้วเนาะ ถูกไหม ใช่ไหมคะ
ถูกถูกถูก
ประมาณสามสี่ปีแล้วนะคะ น้องแนนก็ทำช่องมานานนะคะ ช่วงที่น้องแนนทำช่องใหม่ๆนะคะ อันนี้รูปพ่อน้องแนนนะคะพ่อ ตั้งแต่น้องแนนทำช่องใหม่ๆนะคะ ก็น้องแนนเคยมาเล่าเรื่องผีใช่ไหมคะ ที่แบบน้องแนนเคยเจอแบบเจอผีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ก็ส่งท้าวเวสสุวรรณมาให้น้องแนน นะคะ ตอนนั้นน่ะน้องแนนเอาไว้ที่บ้านช่วงแรกๆนะคะ น้องแนนเอาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วมีช่วงนั้นน่ะ เพราะว่าในตัวน้องแนนน่ะน้องแนนมีหลวงปู่ทวดนะคะ น้องแนนก็เลยพกหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ทุกที่เลยนะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่ อ่าหลวงปู่ทวดน้องแนนหายนะคะ แบบว่าแล้วหายในห้องเลยนะคะ น้องแนนหาไม่เจอ ตอนย้ายออกคิดว่ารื้อของแล้วน่าจะเจอนะคะไปแขวนนะคะ นั่นไม่แขวนข้างนอก ก็คิดว่าจะเจอนะคะ ก็สุดท้ายก็หาไม่เจอ น้องแนนก็งงมากเลยว่าหายได้ไง ตอนนั้นนิวตันก็อยู่ในช่วงที่แบบดื้อๆซนๆหน่อย น้องแนนคิดว่าน้องนิวตันน่าจะแบบเห็นอยู่ใต้หมอนแล้วก็น่าจะจับเล่นนะคะ เพราะว่าน้องแนนน่าจะน้องแนนจะไว้ใต้หมอนตลอดนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะช่วงนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะน้องแนนก็เอาท้าวเวสสุวรรณมามาไว้ใกล้ตัว ทุกวันนี้น้องแนนมีพระแบบติดตัวพระหน้าปก ท้าวเวสสุวรรณที่ได้มาจากพี่ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้น้องแนนนะคะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณน้องแนนห้อยคอด้วย น้องแนนจะไม่ห้อยกลางวันนะคะ น้องแนนจะห้อยไว้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็มีพระจากจากประเทศที่บ้านนะคะ ที่พี่สาวเอาอ่าให้มานะคะ น้องแนนก็พกมาด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดน้องแนนมีพระอยู่สี่องค์ค่ะ แต่ก็หลักๆสำคัญเลยที่น้องแนนแบบว่าพกติดตัวประจำก็คือจะพระที่ห้อยคอสองเส้นนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเวลาน้องแนนน้องแนนนอนใช่ไหมคะ น้องแนนก็จะกำไว้ในมือ น้องแนนแบบกำได้ยันเช้าเลยค่ะ แบบกำไว้ในมือแล้ว อยู่ได้ถึงเช้าอะค่ะ น้องแนนจับนอนจนเช้าก็ยังอยู่แบบฝ่ามืออยู่นะคะ แต่น้องแนนดันทำหายนะคะ อันนี้เสียใจมากๆเลยค่ะ อ่าวันวัน วันที่สิบสามสิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ น้องแนนไปขึ้นเขาใช่ไหมคะ ก็รอบนี้พี่นัทไม่ได้ไปนะคะ น้องแนนไปคนเดียว แต่ก็ไปกับกรุ๊ปนะคะ กรุ๊ปทัวร์เขาจัดไปนะคะ น้องแนนก็เอาติดตัวไปด้วยแค่ท้าวเวสสุวรรณแค่องค์เดียวนะคะ น้องแนนใส่ไว้ในหมอน ที่เป็นหมอนที่มีผ้าห่มด้วยค่ะ เป็นรูปหมีนะคะ น้องแนนใส่ไว้ข้างใน คือปกติน้องแนนจะใส่กระเป๋าไว้ แต่มันไม่มีที่วางกระเป๋านะคะ กระเป๋าต้องวางตรงตรงเท้า น้องแนนก็กลัวกลัวแบบว่าบาป น้องแนนก็เลยเอาใส่ไว้ในหมอนแล้วก็นอนกอด แต่ช่วงเช้ามืดอะค่ะ เขาจอดรถให้แบบลงไปนอนพัก ก่อนก่อนที่จะเดินขึ้นนะคะ น้องแนนก็ลงไปนอนใช่ไหมคะ น้องแนนก็ดึงผ้าขึ้นมา คือตอนนั้นมันลืม มันไม่ใช่จุดที่น้องแนนเก็บประจำด้วยอะค่ะ น้องแนนก็แบบลืม แล้วง่วงๆเบลอๆด้วยเพราะเช้ามืดตอนนั้นประมาณตีสี่กว่าๆนะคะ น้องแนนก็เลย ดึงผ้าขึ้นมาห่มนอนนะคะ เช้ามาก็เก็บของเสร็จอาบน้ำเสร็จน้องแนนก็นึกได้นะคะ น้องแนนก็เดินไปหาหาบนรถด้วยหาในบ้านบ้านพักที่พักด้วยนะคะ ก็หาไม่เจอนะคะ แล้วน้องแนนก็ฝากบอกพี่คนขับรถว่าฝากถามเจ้าของให้หน่อย ถ้าเขาเก็บบ้านแล้วเขาเห็นเจ้าของเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าเขาเห็นก็ให้เขาเก็บไว้ให้น้องแนนหน่อยนะคะ ก็ตอนน้องแนนลงมาจากเขาวันที่สิบสี่พี่เขาก็เดินมาบอกว่าหาไม่เจอนะคะ เจ้าของบ้านบอกว่าไม่เห็นนะคะ ก็ตอนนี้พระน้องแนนหายนะคะ แต่น้องแนนพกติดตัวมาแบบตลอดสี่ปีก็พกติดตัวตลอดเลยค่ะ ถ้าอยู่บ้านน้องแนนจะไม่เอากลับนะคะ แต่น้องแนนจะมีไว้ใช้ที่ที่คอนโด เบาเสียงให้หน่อยค่ะ น้องแนนจะมีไว้ใช้ที่คอนโดนะคะ
เบาเสียงหน่อยครับ
ก็ตอนนี้น้องแนนเสียใจมาก แล้วน้องแนนอะไม่มีพระแล้วมันใช้ชีวิตลำบากจริงๆสำหรับน้องแนนนะคะ
เบาเสียงเบาเสียงเบาเสียงหน่อย
ไม่มีพระเท่ากับไม่มีเงินในในตัวเลยค่ะ เรื่องจริงเลยค่ะ เพราะว่าน้องแนนจะนอนไม่ได้นะคะ น้องแนนนอนไม่ได้ ถ้าแบบถ้าวันไหนที่เอาพระกลับไปมีช่วงหนึ่งที่น้องแนนเอาพระกลับไปบ้านนะคะ เพราะว่าน้องแนนกำลังทำการย้ายคอนโดใช่ไหมคะ น้องแนนก็เอาพระกลับไปบ้าน เพราะว่ากลัวแบบคนของแล้วแบบกลัวใส่ไปกับคนอื่นที่แบบมันไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ น้องแนนก็เอากลับบ้าน วันนั้นนะพี่นัทแบบพี่นัทขับรถมาแบบมาไกลมากแล้วนะคะ นึกได้น้องแนนลืมเอาพระมา น้องแนนบอกพี่นัทว่าไม่ได้ คือต้องกลับไปเอานะคะ น้องแนนไม่มีพระน้องแนนอยู่ไม่ได้จริงๆ แต่ตอนนี้พระน้องแนนคือหาย ก็ยังมีพระหน้าปก แต่พระหน้าปกด้วยความที่เป็นหัวพญานาคอะค่ะ เขาจะแหลมๆใช่ไหมคะ กำไว้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยเครียดนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษพี่ เอฟ ซี ที่ส่งพระมาให้น้องแนนด้วยนะคะ ที่น้องแนนรักษาไว้ได้ไม่ดีนะคะ หาย ก็ขอโทษค่ะ น้องแนนก็เสียใจนะคะ ที่น้องแนนทำหายนะคะ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันรักษาจิตใจน้องแนนได้ดีมาก คือรักษาจิตใจน้องแนนได้ดีมากๆเลยค่ะ น้องแนนมีมีพระองค์นี้ คือน้องแนนแบบไม่ใช่พระนะท้าวเวสสุวรรณนะ มีท่านไว้ก็คือน้องแนนอุ่นใจมากๆในการแบบนอนอะไรเงี้ยค่ะ น้องแนนสบายใจที่แบบเวลานอนแล้วแบบไม่ต้องกังวลอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ เครียดค่ะ <laughs> ก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่แบบมีของมาให้น้องแนนมาฝากน้องแนนตั้งแต่ณตอนนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็น้องแนนจะมาเล่าเรื่องพระน้องแนนหายนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ